ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะถ้าพูดถึงผลที่ถูกปรับมาเยอะที่สุดใน map Blox Fruits เนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงผลอะไรครับติ๊กตัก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 ใช่แล้วครับผมนะฮะนั่นก็คือผลแสงนั่นเองนะครับผมนะฮะเอาจริงๆนะครับผมนะฮะผลแสงในแบบนี้เนี่ยคือโดนปรับเยอะมากนะครับผมนะฮะมากของมากที่สุดเลยนะครับผมนะคือก็ไม่เข้าใจทางผู้พัฒนาเขาต้องการแบบไหนนะครับผมนะฮะก็คือเออก็นั่นแหละนะครับผมนะฮะปรับอะไรมากูก็เล่นหมดแหละนะครับผมนะแต่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันมันปรับเยอะไปเปล่านะครับผมนะฮะบางทีกูตามไม่ทันนะครับคือเท่าที่พี่สังเกตนะครับผมนะฮะสมมติว่าอัปเดตนี้ถูกปรับมานะครับผมนะฮะพอถึงอัปเดตหน้าปุ๊บก็ก็ปรับอีกแล้วนะครับผมนะคือบางผลเนี่ยนะครับผมนะฮะเขาปรับเฉพาะว่าเออมันเก่าไปแล้วหรือว่าอ่า skill มันล้าหลังหรือว่าโมเดลมันไม่สวยแต่ว่าอันนี้คือผลแสงคืออะไรนะครับผมนะฮะปรับแม่งทุกอัปเดตเลยนะครับหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับผมนะฮะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะมาเป็นผลแสงในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะหน้าตามันเป็นยังไงหลายคนอาจจะมาไม่ทันหรือว่าหลายคนอาจจะมาเล่นก่อนหน้านี้หรือว่ายังไงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปอ่าไปดูทางด้านของผลแสงที่ยังไม่ถูกปรับมาก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมนะนี่คือ skill หนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็มี skill คือ skill หนึ่งเนี่ยมันยังไม่ถูกปรับมานะครับไม่ใช่ถูกปรับดิคือ skill หนึ่งเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยคือมันยังเหมือนเดิมนะครับผมนะเพิ่มเติมก็คือมีถูกปรับมาก็จะเป็น skill สองนะครับเดี๋ยวไปดู skill สองกันนะครับผมนะฮะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของ skill สองกันแล้วนะครับนี่เป็นฝนฝอยทองทุยเป็นฝนเอ่อเป็นฝนทองนะครับผมนะฮะเป็นฝนแสงสีทองนั่นเองนะครับผมนะฮะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วน skill อื่นๆต่างๆเนี่ยนะครับผมนะฮะก็มีหน้าตาเหมือนปัจจุบันเลยนะครับผมนะคิดว่า จี เอ็ม น่าจะพอใจแล้วนะครับผมนะว่าเอ้ยกูเอาแบบนี้ดีกว่าแต่ที่ไม่พอใจจริงๆนะคือ skill X เนี่ยครับผมนะฮะคือมึงไม่ชอบมึงทำไมไม่ตัดทิ้งไปเลยแต่มึงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกกูก็ไม่เข้าใจเลยครับผมนะน้องๆเออมันเปลี่ยนมา สามสี่ อัปเดตแล้วนะสังเกตได้นะคุณผู้ชมเอออะไรประมาณนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะเวอร์ชันที่มันเป็นเอ่อฝอยทองนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับอัปเดตนี้นะคุณผู้ชมเออใช่นะครับผมนะฮะที่เราดูไปเมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นอัปเดตก่อนหน้าล่าล่าสุดไปอีกนิดนึงนะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะอันนี้คือต้องย้อนมาไกลนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมาจากอัปเดตที่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งผลแสงในฉบับนี้เนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่าพี่เอ่อกลับมาทำ YouTube หรือว่าเข้ามาทำ Roblox หรือว่าในแบบ Blox Fruits เนี่ยน่าจะประมาณยุคนี้แหละนะครับผมนะเป็นยุคอ่าผลแสงที่มันเป็นดาบแสงอ่ะเออนะครับผมนะฮะในสมัยนั้นก็ประมาณเวล สองพันสาม นะครับก็เป็นยุคแรกๆเลยนะครับผมนะผลแสงก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับนี่ผลแสงก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับอันนี้คือ skill ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับผมนะฮะสังเกตดาบดาบที่แสงมันถือนะไม่ใช่ดาบไม่ใช่ดาบที่แสงมันถือสังเกตดาบที่พี่ถือนะครับผมนะจะเป็นดาบแสงธรรมดาเลยนะครับผมนะธรรมดามากนะครับผมนะแล้วก็ skill ที่ถูกปรับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเป็น skill X นั่นเองนะครับผมนะเป็น skill สองของผลแสงก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นเอ่อเป็นฝนดาวตกไม่ใช่ฝนดาวตกเลยเป็นฝนดาบเป็นฝนแสงดาบเป็นเป็นดาบแสงอะไรต่างๆกูเรียกไม่ถูกนะครับผมนะคือมึงปรับมาบ่อยเกินนะอะไรครับผมนะแล้วก็เป็นการแบบพุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็ระยะเนี่ยโคตรไกลเลยคุณผู้ชมแถมมันติด stun ด้วยนะเอออันนี้โคตรชอบเลยนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับส่วน skill อื่นเนี่ยก็ถูกปรับมาเล็กๆน้อยๆแต่ที่ถูกปรับมาบ่อยสุดก็คือผลแสงแล้วก็ skill สองนี่แหละนะครับผมนะฮะไม่ถูกใจมันสักทีนะครับผมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จี เอ็ม มันต้องการแบบไหนนะครับผมนะฮะแล้วตัดมาดูปัจจุบันนะครับผมนะฮะผลแสงก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะแต่นะครับผมนะลองไปถามน้องๆก่อนที่เขาแบบว่าเขาเล่นมาก่อนหน้านี้หรือว่าเขาเล่นมาก่อนพี่เนี่ยเขาบอกว่าผลแสงเนี่ยเวลาเราจะใช้ดาบทีนึงเนี่ยนะครับผมนะจริงๆแล้วเวลาเรากดเลขสองเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ skill ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้ดาบนะครับผมนะดาบแสงอะไรเงี้ยเราต้องกดอีก skill หนึ่งหรือว่าต้องกดเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับผมนะสมมติว่าเรากดเลขเจ็ดปุ๊บเนี่ยใช่ไหมก็จะเป็นทางด้านของดาบแสงขึ้นมานะครับก็คือมันเป็นยุคที่เก่ากว่านี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เหมือนจะมี skill ที่ถูกแบบว่างั่งๆเลยนะครับผมนะอันนั้นคือในยุคนั้นคือแบบว่ามันเก่ามากนะครับผมนะก็คือปรับมา สามสี่ รอบแล้วนะครับผมนะฮะและในอนาคตนะครับผมนะฮะได้ยินข่าวเข้ามาว่าเหมือนแว่วๆนะครับผมนะเขาบอกว่าผลแสงจะถูกปรับอีกแล้วเหรอนะครับผมนะฮะอันนี้พี่แบบว่าเอ้ยมึงปรับบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอ้โหผลแสงกูนี่ปรับยับเลยนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะ skill สองเนี่ยมึงไม่ถูกใจกับมันหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอ้โหพี่ก็ว่ามันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะเออ skill เนี้ยมันก็โคตรดีจีแล้วจีอีกนะครับผมนะน้องๆแต่มึงก็ยังไม่ชอบใจนะครับผมนะฮะเอาปรับแล้วแต่มึงละกันนะครับผมนะฮะอยากปรับอะไรก็ปรับคือปรับอะไรมาก็เล่นหมดแหละนะครับผมนะฮะแล้วแต่ละกันคุณผู้ชมก็ตามไม่ทันแล้วฮะเออโอเคนะผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบผลแสงในเวอร์ชันไหนมากที่สุดนะครับผมนะก็คอมเมนต์กันไว้ละกันนะครับผมนะส่วนตัวพี่ชอบเวอร์ชันล่าสุดมากที่สุดแล้วคนบ้าอะไรจะไปชอบเวอร์ชันเก่าๆเลยเออนะครับผมนะฮะคนเราก็ต้องชอบของอะไรที่มันใหม่ๆนะครับผมนะแต่ของใหม่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปนะคุณผู้ชมมาเออโอเคนะครับผมนะฮะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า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 ตูม
So you're still thinking.